สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับผมนี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาในส่วนของวันที่ แปด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับผมก็จะเป็นชุดสรุปนะครับคัดเด่นนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันที่แปดนี้จะมีตัวเด่นตัวไหนกันบ้างสองศูนย์แล้วคู่จับมีตัวไหนนะครับตัวชนนั้นจะเป็นตัวไหน นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเนาะ ผลงานของ วันที่หกที่ผ่านมานะครับ ผลที่ออกสี่ตัวหกสี่เจ็ดแปดนะครับสามตัวสี่เจ็ดแปดสองตัวละหกสี่นะครับผม เป็นครั้งแรกนะครับ ทำผมงงกันนะครับเด่นสองสูตรหลุดนะครับผมหลุดว่าไปตามหลุดเนาะเดี๋ยวมาดูกันวันนี้นะครับผมจะมีตัวไหนมาแก้ตัวหรือเปล่านะครับคู่จับนะครับศูนย์ สอง เจ็ด เก้าชนสอง เจ็ด เก้านะครับเจ็ดเข้า มาแค่คู่จับตัวเด่นหลุดนะครับทำให้ชุดสองตัวนั้นหลุดไปด้วยนะครับผมนั่นคือในส่วนของ วันที่หกที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเด่นสองสูตรจะแก้หน้าได้หรือเปล่าในส่วนของวันที่แปดนะครับผม ว่าแล้วก็จัดในส่วนของตัวเด่นกันก่อนนะครับสองชุดสองสูตรด้านบนฝั่งซ้ายมือนะครับสูตรที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผม สูตรที่สอง เสียงอะไร ศูนย์ ห้า สามนะครับ สองชุดสองสูตรตัวชนหลักๆที่เห็นก็คือในส่วนของ สามนะครับผม เป็นตัวชนเด่นอันดับแรก แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ระหว่างศูนย์กับห้า ซึ่งชนเด่นทั้งคู่นะครับผม ศูนย์กับห้าชนเด่นทั้งคู่ ผมจับศูนย์เป็นตัวเด่นนะครับ สามก็ชน นะครับผมศูนย์ก็ชนเยอะห้าก็ชนเยอะนะครับจากที่ดูที่ถอนมาสิบกว่าสูตรตรงนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นตัวที่ผมจะจับหลักๆก็จะเป็นสามกับศูนย์นะครับ มาดูคู่จับนะครับผม คู่จับมีตัวไหนบ้าง คู่จับเป็นสามเอ้า อย่าบอกนะจะเบิ้ล สามศูนย์ ห้าสอง ไม่ใช่ตัวเด่นจะออกด้วยกันอีกแล้ว สามศูนย์ห้าสองนะครับผมชุดสองตัว ใช้สามกับศูนย์เป็นตัวจับนะครับผมจะจับตามตัวชนนะครับผม เอาศูนย์สามมีแล้ว ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง นี่ นะครับ เด่นสามกับศูนย์ สาม ไปชนเด่นล่างนะครับผม สามไปชนเด่นล่างนะครับ สามชนเด่นล่าง สามชนเด่นล่าง ซึ่งตัวเด่นบนเด่นล่างนี้ผมได้นำเสนอไปแล้วเมื่อ ตอนกลางวันนะครับผมใครยังไม่ได้รับชมก็ไป เลื่อนรับชมดูได้นะครับผมเด่นบนหกเจ็ดเก้า นะครับในนี้ไม่มีหกเจ็ดเก้า ติดมาเลยเป็นตัวเด่นนะครับก็จะติดเด่นมา ชนเด่นล่างก็คือสามโดดๆนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ มุ่งเป้าตัวเด่นไปที่สามนะครับ ชนล่างนะครับผม คู่จับตัวไหนน่าสนใจ คู่จับตัวไหนน่าสนใจ คอมเมนต์ผมขึ้นเป้า ไม่ขึ้น สวัสดีคุณฤทัยรัตน์นะครับผม คุณสัญลักษณ์นะครับ คุณเอื่อยยูโรนะครับผม ธิดาเศรษฐีนะครับ สามศูนย์ห้าสองชนตัวไหนบ้าง ชนห้ากับศูนย์ โป๊ะ ชนห้ากับศูนย์ครับ จับตามที่ชุดห้ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นก็ สามห้าสามศูนย์เป็นคู่เด่นนะครับผม สามห้าสามศูนย์เป็นคู่เด่น นะครับ หวังว่าวันนี้มันจะไม่หลุดทั้งสองสูตรนะตัวเด่นนะครับผม ผมอึ้งมากเลยออกมาปุ๊บตัวเด่นสองสูตรหลุดเป็นไปได้ไง โอเค สี่ห้าหกชนหก หกบน ห้าบนหกบน ตัวเด่นนะครับ เด่นที่สุดสามนะครับผม คู่จับชน อยู่ที่ศูนย์กับห้าที่น่าจับตานะครับงั้นก็จะเป็นคู่เด่นที่สุด สามศูนย์กับสามห้านั่นเองนะครับผมและนี่คือในส่วนของ ชุดสรุปนะครับ ชุดสรุป หวยลาวพัฒนาประจำวันที่แปด มีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับผมก็ลองพิจารณากันดูเนาะ หวังว่านะครับตัวเด่นจะไม่หลุดสองงวดติดนะครับผม หวังว่านะ หวังว่า ไม่อยาก ให้เป็นเช่นนั้นเลยนะครับผม ปิดท้ายกันจากหนึ่งผลงานเพลงเนาะพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวมันสิไปไว้ซะก่อนเนาะ มันจะได้แปดนาทีนะครับผม แปดนาที ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับก็ดื่มน้ำกันเยอะๆเนาะ นะครับผม กินน้ำกันหลายๆเด้อ ช่วงนี้ก็เปลืองน้ำแห้งพี่น้อง จวดผลงานก่อนล่ำจากหนึ่งผลงานก็แล้วกันนะครับผมปิดท้ายให้ในช่วงนี้นะครับก็หวยลาวนะผมก็ อาจสิแทรกในส่วนของภาษาท้องถิ่นอีสานบ้านเฮาผสมปนเปกันไป นะครับผมว่าคาดการณ์ว่า ก็สิมีพี่น้องทางบ้านเฮาแล้วก็พี่น้องทาง ฝั่งโขงนะครับพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ แวะเวียนกันเข้ามาฟังฟังแล้วก็ฝากกดไลค์เด้อผู้ใดบ่ทันกดไลค์นะครับผม ผู้ใดบ่ทันกดติดตามฝากกดติดตามให้นำก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวรู้นำกันเด้อว่าสองตัว นะครับตัวเด่นกับผู้จับนี่มื้ออื่นมันสิเข้า บ่นะครับในส่วนของหวยลาวพัฒนาประจำวันที่แปด มีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับผมพิธาหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกันนะครับฝากใจใส่ทานตะวัน นะครับอีกหนึ่งผลงานกอลัมน์ยอดฮิตนะครับจากศิลปินสมจิตบ่อทอง นะครับผมบ่ต้องเยิดต้องเยอะนะครับเกินใส่เลยก็แล้วกันนะครับจะพาไปเจ้าใส่นะครับผม ละขอให้สุขีมัน ขอให้อยู่นำกัน อย่ามีมือ มาลายมูล ฮักของนางอย่าสุมีบ่อนวุ่น บุญใช้สร้างห่วมบ่หลาย น้องจังได้จากอายน้องจังได้จากอายสายแหนนจองบ่ถึงกัน ความสัมพันธ์ก็เลยฝืนผู้อื่นเอา ไปนอนซ้อน ไป ฝากดวงใจสอดเอาไว้กลีบทานตะวัน มอบเป็นของขวัญในวันที่เธอสมปองผ่านอุปสรรคพบความรักที่แสนเรืองรอง ใจพี่ทั้งสี่ห้องจะมนมองเนื้อทองจงลืมโปรดเข้าใจ พี่ไปช่วยงานไม่ได้เพราะพี่อายพี่อายเมื่อไปแล้วซึม แขกมาในงานเขาคงรู้ดีเหตุที่พี่เคลิ้มพี่กลัวน้ำตาเลยซึมลืมเสียเธอเมื่อเจอดอกไม้ ไกลกันแล้วคงบ่มีแววรักคืนมาใหม่แสนอาลัยคงได้แต่ห้องนอนให้ใส่หมอนหวนคิดย้อนอดีตเก่าเคยเห็นเป็นตาสงสารโตผู้เดียวฝันค้าง ลางเลือนแล้วเมื่อน้องแก้วจากลา ยิ่งปวดหัวใจเมื่อไกลคำมาทุกที ไม่นานหนอเขาต้องขอแม่คนดีว่าเป็นของพี่เถิดนานงเยาว์ เศร้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นเขาบีบเขาคั้นเนื้อนวลคงสุขี รักหนอรักถูกผลักเพราะคนดี มือน้องพี่ขยี้ใจ พี่แหลกราน ทานตะวันจะอยู่ในทานตะวัน ว่านคำอ่อนคำเขาวิงวอนใจเจ้าคงเปลี่ยนคงเอิ้นฮักอ้ายไปสิ้นบ่เหลือแม่แก้มเรือก็คงเสือทางเข้าเอาทอนางสุขสมอย่ามีแนวเปื้อนเฮือนของอ้ายก็ยังมีพ่อแม่ถึงใจเป็นแผลก็ยังมีบ่อนส่วนพอได้เห็นตองแม่นฮักน้องหนักหน่วงปานใดแม่นฮักน้องหนักหน่วงปานใดแต่ว่าใจยังคิดหน้าเรื่องดีบ่มีบา ให้แต่งสายพี่คนให้ เออ จวด จบครับผมผ่านไปครับ ปิดท้ายโดยหนึ่งผลงานกลอนลำนะครับผมฝากใจใส่ทานตะวันนะครับผม ฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมพ้อกันใหม่ นะครับโอกาสหน้าขอให้พี่น้องสมาชิกมีโชคกันสุผู้สุคนก็แล้วกันเนาะ สวัสดีครับ